จอดไว้ตากฝนเอาสตาร์ทดิ ติดง่าย เอามาเดี๋ยวไปล้างก่อนเดี๋ยวเปิดราคาเบาๆขับขับขับเดินหน้านี่ก่อนเดินหน้านี่ก่อน test four wheel เลยกระชากให้ดูหน่อย อันนี้เพลาเดียว ใส่ four ยังยังยังไม่ได้ใส่ four อ่า อ่าเอาไหม ถอยไป อ่าโฟหมุนทางซ้ายและขวา อีกหน่อยอีกหน่อยทีนึง ดูแล้วนะอ่าโอเคโฟวินใช้ได้นะครับ ยกหางหน่อย เดี๋ยวคันนี้จะไปล้างวาง ยก ตามสภาพ เดี๋ยวล้างก่อน วิดีโอเฟืองโคตรสวยอ่ะเอาปั่นหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ยังไม่ล้างนะ เครื่องไม่มีไอเลย อ่ะเปิดดิ น้ำไม่ดัน ปล่อยเดินเบาดิดับไหม ปล่อยเดินเบานะ เครื่องเดินอย่างเบาอะ หน้าไมค์เป็นไงบ้างตอนนี้ หน้าไมค์สนิทนะสนิทนี่คือนิ่งอะนิ่งสนิทอะ
นิ่งเลยไม่กระดับ
<laughs> เดี๋ยวคันนี้ปล่อยตามสภาพนะครับ ไฟหน้าติดป่ะ
ไม่น่า
ไปต่อเอ้ยติดเฉยเลย
ติดไหม
ติด เอ๊ะไปไปล้างได้เลย ไม่ดับด้วย เครื่องมันเดินนิ่มจัดเลยนะ ปั๊มมันดีอ่ะ อ่ะดับ ดับดับเลย นี่ดึงดับดึงดับดึงดับนี่ นี่นี่
อุ้ย
เอาดึงสตาร์ทใหม่ดูแบบไม่ต้องเร่งนะ โอ้โห ปั๊มดี ใครหาไปปั้นนะ อันนี้ผมปล่อยแบบ ห้าหมื่นสองพอ เดี๋ยวล้างให้ ห้าหมื่นสองเอาสภาพนี้เลยใช้งานได้หมด ตามที่รีวิวเลย ห้าหมื่นสองพันบาท ยี่สิบสองศูนย์สอง ดี ที นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ยางหน้าประมาณนี้ ยางหลัง อ่า ยางหน้าซ้ายขวาประมาณนี้ ยางหลังประมาณนี้ครับ มีคอล่างเทรลเลอร์ นี่ดูเฟือง พี ดี โอ เฟือง พี ดี โอ เนี่ยคันนี้ไม่เคยใช้เฟือง พี ดี โอ ท้ายไม่ผุ ประมาณนี้เลย ห้าหมื่นสอง ก็ไปปรับปรุงเอา นะฮะ ทางเรางานเพียบเลย นะครับ ห้าหมื่นสอง ศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สาม นุรถไถมือสอง ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนาลาย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี สตาร์ทตอนไหนก็ติด เอาอีกรอบนึงแล้วกัน อ้าว เหมือนจะดับนะ แต่ไม่ดับอะ
เบาจัด
เบา ปกติมันควรดับไปแล้วนะ
ควรจะดับ
เนี่ยดูดิ แบบเครื่องเดินเบาหัวโยกอะไม่ดับอะ มีชดเชยปั๊มให้ด้วยอะ สุดยอดเลย ปั๊มอะ คันนี้เครื่องของจริง น้ำเนื้อไม่ดัน โอเค ประมาณนี้ ศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สาม นะครับ ห้าหมื่นสอง ไป